ว้าว โอ้นะ ปรับหมุนได้อิสระปรับเปลี่ยนความเร็วได้นะครับต่อให้เราไม่เปิดไฟตั้งโชว์แบบสวยๆอยู่ดีอันนี้สีผสมมันก็หมุนหมุนหมุนด้วยฮะ
555INFINITY
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่เลยครับที่มาในตอนต้นนะครับสวยงามมากนะครับแล้วมันไม่ได้สวยแค่ตรงไฟด้านบนอย่างเดียวนะครับที่ตัวโคมไฟของเราก็สวยครับนี่ครับนี่คือโคมไฟนักบินอวกาศครับนักบินอวกาศมันก็ต้องมาคู่กับดวงดาวอยู่แล้วครับเพราะเจ้านี่มันจะปล่อยดวงดาวออกมานะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับว่าซื้อมาหนึ่งกล่องได้อะไรมาบ้างนะครับมาเลย มีคู่มือนะครับมีรีโมทอันนี้ใส่ชาร์จนะครับมาดูกันอีซุป ตัวใหญ่อยู่นะแม่นึกว่าแบบจะตัวเล็กๆนะครับเฮ้ยไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ <laughs> ไม่รู้เรื่องนี่อะไรผมไม่เล็กไม่รู้ดิเฮ้ยจุ๊บโอ้โห เห็นป่ะ อะไรมันก็ยืนอย่างนี้จึ้งนี่เดี๋ยวเราแกะพลาสติกนี้ออกก่อนนะครับ ป๊าบเฮ้ย โอ้ ว้าวผิดคาดอยู่นะตอนแรกที่เห็นแล้วสั่งซื้อมานึกว่าแบบจะตัวประมาณไหนดีตัวเล็กๆอ่ะตัวแบบประมาณเนี้ยฝ่ามือเนี่ยเฮ้ยใหญ่นะใหญ่ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย แจ๋วครับซึ่งตรงนี้เท่าที่ดูแล้วนะครับน่าจะต้องเสียบเหมือนเสียบไฟไว้ตลอดเวลานะครับมันไม่น่าจะมีแบตเตอรี่ในตัวเท่าที่ดูนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนี่ด้านหลังครับนี่คือที่ควบคุมของเขานะครับก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย นะ มีปุ่มเปิดปิดใช่ไหมเปิดไฟเปิดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องลองเล่นดูแล้วกันนะครับเป็นปัญหาตรงนี้ว้าวสวยอ่ะแล้วมันสะท้อนเลยนะมองเห็นหน้าตัวเองเลย เท่าที่ดูตรงนี้มันจะมี2ช่องนะนี่ช่องนี้ กับช่องข้างบนเห็นไหมมันจะมี2ช่องที่น่าจะเป็นตัวปล่อยดาวปล่อยอะไรอย่างงี้ออกมานะครับอ๋อนี่ตรงหัวเห็นไหม ปรับหมุนได้อิสระอ้าวแจ๋วครับเผื่อบางทีเราจะวางใช่ไหม ส่องขึ้นฟ้าได้ ดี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 เฮ้ยตรงนี้ไม่ค่อยเจอผมมีโคมไฟพวกนี้หลายตัวเคยรีวิวหลายอันมันไม่ได้แบบปรับได้แบบนี้อันนี้แบบปรับได้อิสระอย่างนี้ดีมากเลยอ่ะ ไหนอีก แขนก็ปรับได้ แจ๋วครับกระเป๋าอะไรไม่ได้ละได้แค่นี้มีแขนกับหัวที่สามารถปรับหมุนได้ เฟี้ยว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 อ่ะมาเดี๋ยวเราลองเสียบไฟนี้แล้วก็เปิดเครื่องกันดูเลยดีกว่านะครับโอเคต่อไฟบ้านเรียบร้อยครับเราลองเปิดกันดูครับเสียบเข้าไปที่หลังกระเป๋าตรงนี้แอบปุ๊บโอเคทีนี้ครับปุ่มเปิดปิดเครื่องตัวกลางตรงนี้เนบิวลาตรงนี้ star เดี๋ยวลองกดดูกันเป็นยังไงนะครับเปิดเครื่องดู นี่ ดูที่มือนี่ นะ โอ้มันมีแบบเป็นเหมือนเลเซอร์เขียวๆกับตรงนี้ที่เป็นเหมือนแบบดวงดาวอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยใส่กำแพงให้ดูตรงนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าเป็นยังไงโอ้สีตรงกลางมันหมุนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เราดูที่แผงควบคุมตรงนี้ครับนี่มันจะมีเนบิวล่ากับ star ลองดูเนบิวล่าก่อนนะว่าเป็นยังไงกดตัวนี้ อ๋อแสงสีตรงกลางอันใหญ่นี่มันจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยกดนี้มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย ครับส่วนตัวนู้นก็เป็นเลเซอร์แน่เลยใช่ไหม เห็นไหมกดแล้วเลเซอร์จะแบบเปลี่ยนไปเป็นค่อยๆวาร์ปขึ้นมานะครับหรือว่าปิดได้ไหม โอ้ มันไม่มีปิดครับมันมีแต่แบบค่อยๆวาร์ปกับแบบว่า แรงไปเลยนี่แรงค้างไว้เลยอย่างนี้โอเคประมาณนั้นประมาณนั้นอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเวลาปิดก็กดค้างกดค้างก็ปิดนะครับโอเคแล้วก็สามารถสั่งการด้วยรีโมทได้เหมือนกันก็แบบนี้ครับก็ควบคุมอะไรอย่างนี้เลยเหมือนกันโอเคมางั้นเดี๋ยวเราลองเปิดใส่กำแพงดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงจะปิดไฟให้หมดเลยมืดๆหน่อยนะมาดูกันมาดูกันครับปิดไฟพอมืดนะดูว่าปุ๊บโอ้ อันนี้เป็นอยู่ต่ำหน่อยแล้วขึ้นหน่อยแล้วกันประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ เฮ้ยสวยมากอ่ะ เอ้าเหมือนอยู่อีกโลกนึงเลยเหมือนอยู่ดวงดาวจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมลองเปลี่ยนแบบดูนะลองเปลี่ยนสีดู อ๋อ นี่มันเป็นสีเดียวใช่ไหม สีเดียว อันนี้สีผสมมันก็หมุนหมุนหมุนด้วยฮะ ลองดูตรงเลเซอร์ นี่ฮะค่อยๆวาร์ปขึ้นมา อีกแบบหนึ่ง ค้างไว้หรือยังไง ค่อยๆวาร์ปขึ้นมา ก็เหมือนกันเนาะแต่เหมือนนี้วาร์ปช้ากว่าใช่ไหม อันนี้ปิดไปเลยเหรอ ก็เหมือนกัน อ๋อกดทีนึงก็วาร์ปใหม่แค่นี้เฉยๆนะครับโอ้ประมาณนั้นนะ สวยอ่ะเดี๋ยวเราตามไฟดูนะดูนะมันไปได้รอบห้องเลยนะมันเพราะมันหงายขึ้นได้ใช่ไหม ดูว้าว โอ้ยนะ เฮ้ยเว้ยโอ้ โอ้ สวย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 เห็นไหมอยากจะส่องไปตรงไหนก็ได้เลยเต็มที่โอ้ นี่ครับตรงนี้รีโมทครับมันก็สามารถปรับเปลี่ยนความเร็วได้นะครับเหมือนอย่างตรงเนี้ยไฟสีแดงตรงกลางที่เป็นดวงดาวมันหมุนอยู่เห็นไหมครับมันสามารถเพิ่มความเร็วของไอ้เจ้าตัวดวงดาวนั้นได้นะครับเดี๋ยวผมกดเพิ่มความเร็วให้ดู นะมันหมุนเร็วขึ้นนะมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งความสว่างทั้งความเร็วครับได้หมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเอา ไป พอมีรีโมทหลายอันมันไปชนกัน เนี่ยเปิดปิดดาวอะไรได้หมด ปึ๊บเนี่ยตรงกลางก็เปลี่ยนสีผ่านรีโมทได้เลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยนี่สวยสวยสวยจะให้มันช้าหน่อยบางทีมันหมุนเร็วไปเดี๋ยวลายตาอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยว กดลบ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 ช้าหน่อยช้าหน่อย อ้าวนี่ช้าจะหยุดไปเลยนี่ช้าสุดอย่างงี้ครับแล้วก็เร็วขึ้น นี่เร็วสุดเท่านี้นี่ประมาณนี้ก็สามารถควบคุมทางไกลได้นะครับตั้งเวลาอะไรก็ได้เปิดปิดตรงนี้ก็ได้ครับถ้าแบบเอ้ยกลางคืนจะนอนแล้วปิดไฟดีกว่าครับไปได้เลย แจ๋ว โอ้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสีดวงดาวตรงกลางเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้แบบไหนบ้างนะครับผมกดไล่ให้ดูเลยนะครับอันนี้มันก็จะเป็นแบบเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆแบบ เฟดเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับแบบว่าเปลี่ยนสีไปอย่างนี้นะครับผมเปลี่ยนไป สีเปลี่ยนไหม เหมือนจะเป็นสีเดียวไม่เปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนไหม อันนี้คือน่าจะเปลี่ยนช้ามากค่อยๆแบบมาช้าๆอะไรอย่างนี้ครับไปต่อ อันนี้แดงเลยอย่างเดียว นะ แดงอย่างเดียวเพียวๆนะครับอันนี้ ไปต่ออันนี้ก็เขียวเพียวๆสองสีนะครับแดงเขียว น้ำเงิน อันนี้ก็กลับมาผสมแล้วผสมวันนี้เปลี่ยนสีไหมลองดูก่อนนะครับ อันหนึ่งผสมไม่เปลี่ยนสีนะครับวนไป อ๋อเมื่อกี้คือเหมือนแบบแดงกับเขียวอันนี้แบบเขียวกับน้ำเงินใช่ไหม เห็นอยู่เขียวกับน้ำเงินอันนี้ น่าจะผสมสามสีเลยออกม่วงๆผมไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเมื่อกี้จากแดงไงเคียเนี่ยเปลี่ยนสีแล้วมีประมาณนี้นะครับหมด ตรงตัวไฟของเขานะครับ โอเคกลับมาวนเดิมแล้วว้าวก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่น่ามีติดห้องไว้อย่างยิ่งเลยนะครับต่อให้เราไม่เปิดไฟมันก็เป็นเหมือนของตั้งโชว์แบบสวยๆอยู่ดีใช่ไหมคือมันค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วแบบสวยมากแล้วแบบก็สามารถทำไฟสร้างบรรยากาศในห้องให้เราได้อย่างสุดยอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะดู Netflix ใช่ไหมเปิดนี่เป็นฉากหลังดาวสวยๆหรือว่าตอนนอนมองดูดาวเพลินๆอย่างเงี้ยจะใช้ในกรณีไหนก็ได้ครับเป็นการสร้างบรรยากาศในห้องได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับข้อควรระวังนิดเดียวครับตรงนี้เป็นเลเซอร์อย่ามองเข้าไปครับมันทำลายดวงตาเราได้นะครับเป็นเลเซอร์เขียวๆนี่นะอันนี้คือผมก็ปิดไว้อยู่กลัวมันยิงเข้ากล้องเดี๋ยวกล้องจะพังไปซะด้วยนะครับนี่นะครับของสุดเจ๋งที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับโคมไฟนักบินอวกาศแห่งดวงดาวว้าวถ้าสนใจก็ลิงก์ใต้วิดีโอเลยนะครับผมหาลิงก์สินค้าทิ้งไว้ให้นะครับต้องไปดูนะครับสวยมากชอบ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 โอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับผมและนักบินอวกาศตัวน้อยขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับโอ้ยแจ๋วเอาสองขึ้นฟ้าดีกว่า ไป ว้าว